แห่ส่องเลขเด็ดอ่างน้ำมนต์ฤๅษีเณร เสี่ยเต็นท์รถปทุมมีโชคหลังเป็นลูกศิษย์มาหลายปีวันนี้ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ภายในอาสมฤๅษีเณร ธาตุพุทธคุณ หมู่ สี่ ตำบลโพแตง อำเภอบางไทร จังหวัดนครศรีอยุธยา ตลอดทั้งวันมีประชาชนเดินทางมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในอาสม รวมถึงมีประชาชนที่เคยมาขอพรขอโชคลาภ แล้วสมหวังได้โชคลาภ จึงนำน้ำแดงมาถวายกุมารเจ้าสัวเฮง และนำฟักทองมาถวายพ่อปู่ฤาษีพรหมเมธกันเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้ที่ศาลาบุญช่วยด้านหน้าพ่อปู่ฤาษีพรหมเมธ ประชาชนต่างเข้าไปส่องตัวเลขภายในอ่างน้ำมนต์ ซึ่งปรากฏให้เห็นเป็นตัวเลข ศูนย์ หนึ่ง สาม เจ็ด แปด และ เก้า โดยตัวเลขจะลอยหมุนเปลี่ยนกันไป จับกลุ่มเป็นตัวเลข หนึ่ง แปด สาม เจ็ด เก้า และ ศูนย์ ซึ่งตัวเลขดังกล่าวเกิดจากอาจารย์ฤาษีเนตร ธาตุพุทธคุณ ได้ทำพิธีจรดตัวเลข ขณะที่นายสะอาด อายุ เจ็ดสิบหก ปี เจ้าของเต็นท์รถแห่งหนึ่ง ถนนรังสิต นครนายก คลองแปด ธัญบุรี ปทุมธานี กล่าวว่า วันนี้ตนเดินทางมารับวัตถุมงคลของอาสมฤาษีเณร โดยตนเป็นลูกศิษย์ที่อาสมมาหลายปี มีวัตถุมงคลของอาสมทุกรุ่นทุกแบบ ตั้งแต่แขวนวัตถุมงคลของอาสม ก็ได้โชคมาพอสมควร วันนี้จึงเดินทางมาเช่าเพิ่มอีก